ซื้อยามาฮ่าฟินวันนี้รับประกันทั้งคัน 5 ปี ไม่จำกัดระยะทางข้อเสนอฟินขนาดนี้เป็นใครก็ต้องรีบ วันนี้ถึง 30 มิถุนายน 2563 ยามาฮ่าฟินฟินกว่าก็โดนกว่า
ที่สวนสุขใจหมู่ที่ 12 ตำบลพุเตย อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ซึ่งหันมาปลูกองุ่นไร้เมล็ด สร้างรายได้งาม ซึ่งเมื่อก่อนที่สวนแห่งนี้เคยปลูกดอกดาวเรือง เพื่อจำหน่ายดอกมาราว 2 ปี แต่เจอกับปัญหาราคาที่ไม่แน่นอน เลยหันมาลองปลูกองุ่นไร้เมล็ดพันธุ์แบล็กโอปอบนเนื้อที่ 2 งาน ซึ่งมีรายได้ดีกว่าเดิมอีกทั้งองุ่นยังสามารถเก็บผลผลิตได้ถึงปีละ 3 ครั้ง มีรายได้เฉลี่ยปีละกว่า 200,000 บาท จากการสอบถามนายชยาพึ่งแก้วอายุ 47 ปีเจ้าของสวนบอกว่าเดิมทีตนเองปลูกดอกดาวเรืองมาก่อน แต่หันมาปลูกองุ่นเนื่องจากราคาดอกดาวเรืองไม่แน่นอน ผิดกับองุ่นไร้เมล็ดที่ปลูกสามารถจำหน่ายได้ในราคา 150 บาท ปีหนึ่งจะมีรายได้ราว 200,000 บาท ลูกค้าส่วนใหญ่จะเดินทางมาซื้อถึงสวน เพื่อจะขอตัดองุ่นสดๆจากต้นเอง ปัจจุบันนี้ปลูกมาได้ 3 ปีเศษแล้วลูกค้าส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยว และชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง เดินทางมาซื้อถึงสวน ส่วนใหญ่ติดใจในรสชาติความหวานกรอบ เพราะใช้สารชีวภาพ ถ้าเป็นตลาดที่จะนำผลผลิตไปวางจำหน่าย คือตลาดปลอดสารองุ่นถ้ายังไม่มีประสบการณ์การดูแลค่อนข้างยากสำหรับผู้เริ่มใหม่ ปัญหาคือโรคจากไรแดงและเพลี้ยไฟ ซึ่งจะทำลายผลผลิต นอกจากนี้ยังมีราน้ำค้าง ราสนิมที่จะทำลายใบ ส่วนใครที่สนใจจะเรียนรู้การปลูกองุ่นเป็นอาชีพทำเงิน ทางสวนยินดีให้คำปรึกษา หรือสนใจซื้อผลผลิตก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0931712340
ครับ
ปลูกดอกดาวเรือง
เป็นยังไงถึงเลิกครับพี่
คือปัญหาทางด้านราคาผันผวนไม่แน่นอน
ก็เลยหันมาปลูกองุ่น
ครับหันมาปลูกองุ่นปลูกพืชที่ว่าการดูแลเรามีพื้นฐานในทำการเกษตรอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็มาคิดว่าองุ่นเนี่ย เขตอำเภอวิเชียรบุรีเพชรบูรณ์เนี่ยจะไม่ค่อยมี
อ๋อครับ
แล้วก็จะเป็นพืช ตัวใหม่ของเพชรบูรณ์
อ๋อก็เลยหันมาปลูกดูปลูกมาได้กี่ปีแล้วครับพี่
ปลูกมาได้3 ปีแล้วครับ
ให้ผลดีไหม
ให้ผลผลิตก็ใช้ได้ครับ
ราคาจำหน่ายพี่จำหน่ายที่เท่าไหร่
150 บาท
ส่วนใหญ่ลูกค้ามาจากไหนฮะ
เป็นนักท่องเที่ยวแล้วก็เป็น ชาวบ้านในละแวก ที่อยู่เนี่ยครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่ นิยมมาตัดเองหรือว่าสั่งให้เราตัด
ส่วนมากจะตัดเอง
อยากขอตัดเอง
ครับผม
ตัดจากมือเลยเนี่ยนะ
ครับตัดจากต้นเองเลยครับ
ส่วนใหญ่อ่ะเขาติดใจในรสชาติหรือเรื่องอะไรบ้าง
รสในรสชาติ ความอร่อย มันเป็นผลไม้ที่หวานกรอบ
เรามีเทคนิคอะไรที่ทำให้มันหวานกรอบฮะ
เราใช้ น้ำหมักชีวภาพ
เป็นตัวใช้
แล้ว ก็ ใช้ในสารเคมีบ้างพวกปุ๋ย ผสมกันบางช่วง
เราปลูกในพื้นที่ไม่เยอะเนี่ยแค่ประมาณ2งานเนี่ยรายได้ขนาดนี้โอเคไหมสำหรับการทำการเกษตร
ก็ ผมว่าโอเคนะ เราก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรมากมายแล้วก็อยู่กับมันอย่างเงี้ยอยู่ใกล้ๆกัน
ดูแล้วอนาคตยังสดใสไหม
ยังสดใสครับ
ยังดีเนาะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดมีคนสนใจอยากจะเรียนรู้อยากจะทำอาชีพอย่างเงี้ยพี่ยินดีจะให้ความรู้เขาไหม
ยินดีครับยินดี
สามารถจะถ่ายทอด
ถ่ายทอดได้ครับแนะนำได้สอนได้หมด ครับ เพราะว่าเราก็ ศึกษามาโดยไม่ได้เสียค่าเรียนรู้เราก็ถ่ายทอดต่อได้
ปัญหาการปลูกองุ่นที่พี่เจอเนี่ยเจออะไรฮะปัญหาเขา
ปัญหาก็มีพวกโรคแมลง
โรคแมลงเนาะ
ครับผม
ครับพี่
19 พฤษภาคม 2563 ครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดหลายรายในพื้นที่บ้านวังไทรทองหมู่ที่ 7 ตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ต่างกำลังได้รับความเดือดร้อนหลังประสบกับปัญหากองทัพหนอนกระทู้ข้าวโพดหลายจุดแพร่ระบาดบุกกัดกินต้นข้าวโพดปลูกใหม่และยอดอ่อนจนได้รับความเสียหายเป็นบริเวณกว้างนับพันไร่ จึงเดินทางไปตรวจสอบพบกับเกษตรกรชาวไร่ข้าวโพดกำลังเร่งนำคนงานฉีดพ่นสารเคมีเพื่อป้องกันและกำจัดหนอนกระทู้ที่กำลังลงกัดกินต้นข้าวโพดทั่วทั้งแปลงโดยกัดกินยอดอ่อนและใบข้าวโพดจนแหว่งเป็นรูซึ่งเมื่อใช้มือคลี่ใบข้าวโพดและในยอดอ่อนก็จะพบกับตัวหนอนหลบซ่อนแสงอยู่ข้างในหรือตามโคนกาบใบข้าวโพดซึ่งหากปล่อยทิ้งเอาไว้อย่างนี้ความเสียหายที่เห็นได้ชัดก็คือในระยะต้นอ่อนจะทำให้ข้าวโพดตายและในระยะต้นแก่ข้าวโพดก็จะเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่ฝักลีบเล็กไม่สมบูรณ์ทำให้ผลผลิตเสียหายได้จากการสอบถามนายบุญล้ำทองเสียนอายุ 57 ปีอยู่บ้านเลขที่ 182 บ้านวังไทรทองหมู่ที่ 7 ตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์บอกว่าปีนี้การแพร่ระบาดของหนอนกระทู้มีความรุนแรงมากกว่าทุกปีที่ผ่านมาโดยที่แปลงข้าวโพดของตนที่ปลูกไว้ 45 ไร่พบว่าตั้งแต่ข้าวโพดเริ่มงอกแตกใบอ่อนประมาณ 2-3 ใบก็ถูกกองทัพหนอนกระทู้บุกเข้ามากัดกินยอดอ่อนใบอ่อนและต้นอ่อนจนได้รับความเสียหายทั่วทั้งแปลงตนจึงต้องรีบนำคนงานเข้ามาฉีดพ่นสารเคมีเพื่อป้องกันและกำจัดหนอนกระทู้โดยด่วนไม่ให้สร้างความเสียหายไปมากกว่านี้แต่หลังจากฉีดพ่นไปได้ไม่กี่วันก็กลับพบว่าหนอนกระทู้ยังคงมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องทำให้ตนและเกษตรกรรายอื่นๆจำเป็นต้องฉีดพ่นสารเคมี ทุกๆสัปดาห์หรือ 7 วันต่อครั้ง จนถึงขณะนี้ฉีดพ่นสารเคมีไปแล้วถึง 4 ครั้ง และอาจจะต้องฉีดยาไปจนกว่าจะได้เก็บเกี่ยวทำให้ต้องแบกรับภาระต้นทุนที่สูงขึ้นทั้งค่ายาค่าแรงและค่าคนงาน อีกทั้งในปีนี้นอกจากเกษตรกรจะประสบกับปัญหาหนอนกระทู้แพร่ระบาดแล้ว ยังพากันประสบกับปัญหาภาวะภัยแล้งฝนทิ้งช่วงทำให้ต้นข้าวโพดขาดน้ำและเริ่มเหี่ยวเฉา ทั้งนี้หนอนกระทู้ข้าวโพดนั้นจะมีลักษณะส่วนบนของหัวมีแถบสีขาวเป็นรูปตัววายหัวกลับ ด้านหลังและด้านข้างมีแถบสีขาวตามยาว ลำตัวปล้องท้องก่อนปล้องสุดท้ายจะมีจุดสีดำ4จุด เรียงเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เมื่อตัวเต็มวัยมีแถบสีขาวที่ขอบปีกคู่หน้า กลางปีกมีแถบลักษณะเป็นวงรีสีน้ำตาล เพศเมียมีสีและลวดลายจางกว่าเพศผู้ ซึ่งวงจรชีวิตหนอนกระทู้ข้าวโพดหนึ่งรอบวงจรชีวิตนั้นนะครับใช้เวลาประมาณ 30-40 วัน เมื่อผสมพันธุ์แล้วเพศเมียจะวางไข่ในเวลากลางคืน โดยจะวางเป็นกลุ่มใต้ใบพืช แต่ละกลุ่มไข่จะมีไข่ประมาณ 100-200 ฟอง และมีขนสีน้ำตาลอ่อนปกคลุม เพศเมียตัวหนึ่งนั้นจะวางไข่ได้ประมาณ 1,500-2,000 ฟองหนอนโตเต็มที่ที่มีขนาดลำตัวยาวประมาณ 3.2-4.0 เซนติเมตร หนอนจะทิ้งตัวลงดินเพื่อเข้าดักแด้ ระยะดักแด้ 7-13 วันจึงออกมาเป็นตัวเต็มวัย และมีชีวิตอยู่ได้ 10-21 วัน ตัวเต็มวัยนั้นสามารถบินได้เฉลี่ย 100 กิโลเมตรต่อคืนเลยทีเดียว
มาเอาคนงานมาฉีดยาครับฉีดยาฆ่าหนอน ไอ้ที่กินต้นข้าวโพดใบข้าวโพด
เอาข้าวมาเนี่ย
ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็ฉีดรอบหนึ่ง
ฉีดมาแล้วกี่ครั้งแล้วครับ
สี่รอบแล้วครับเนี่ย รุ่นนี้สี่รอบแล้ว
ผู้ชายคนไหน
ก็ใช้ค่าใช้จ่ายก็หนักพอสมควร
นั่งกินข้าวอยู่ร้านปะกุ้งอยู่จะมา
ค่ายาค่าแรงงาน
หนูกินอยู่นี่แหละรอแม่มารับหนูนะ
ค่าน้ำมัน เพราะว่ามัน
อยู่นี่กับมึงเอาถ้าปะกุ้งร้านช่วย
หนอนรบกวนเยอะก็เลยต้องฉีดหลายรอบ
ปุกลุกลงมาพอดี
เพราะฝนก็ไม่ตก
อยู่ร้านเลย
เพราะมันช่วงนี้มันแรงด้วย
ร้านแล้ววะ
ก็เลยต้องฉีดบ่อย
อืมมันเป็นหนอนอะไรครับ
น่าจะเป็นหนอนกระทู้ครับเพราะว่าตัวมัน ไอ้คล้ายๆหนอนที่มันกินมะขามหวาน ดอกมะขามหวาน
อืม
วันนี้
มันระบาดเยอะแทบจะ
เดี๋ยวคืนนี้ต้องฉีดยาพยารัดด้วยอ่ะ
กินเกือบทุกต้นเลยครับ
แต่ว่า
กินนี่
ป่าตัก
พุนเลย ต้น
ฉีดยานอนนี้
ใบนี้
บอกผู้ใหญ่ให้
ขาดหมด อันนี้ฉีดยาใหม่
อืม
ฉีดเลยเนาะ
แล้วครับนะฉีดยาใหม่แล้ว
นอนไม่ไหวอยากโคไปฉีดเลยอ่ะ
เพิ่งจะฟื้นตัว
เดี๋ยวเย็นไปคุยกัน
ถ้าไม่ฉีดยาก็คงไม่ได้แล้วครับเพราะว่าใบนี่มัน
โอ้ย รอผล
พุนหมดอ่ะ
รอได้หรือนอน
มันตัดยอดเลยใช่ไหมครับ
ไม่ฉีดก่อนก็ที่แรกว่าจะฉีดยานอนก่อนแล้วบอกรอผลนี่
ตัดยอดเลยครับ ยอดที่ขาดแล้วมันฝังตัวอยู่ในยอด
ยานอนผลว่า
อืม
กินอยู่ในยอด
ถ้าลงหน้าก็ต้องฉีดก่อน
ทีนี้เราต้องฉีดยาบ่อย
โหเอาทีหลังแล้ว
3-4 รอบแล้วครับเนี่ย
เอายานอนก่อนแล้ว
ถ้าไม่ฉีดก็ไม่เก็บเกี่ยวเลย
ครับถ้าไม่ฉีดก็ถือว่าเสียหมดทั้งแปลงเลย
อืม
มันรุนแรงมาก
มัวแต่รอคนนอนกินเบิด
ฉีดครั้งหนึ่งลงทุนเยอะไหมครับ
พอเลยแต่การกระชากเอา
ครั้งหนึ่งก็ประมาณ 4-5 พันนะครับ
แจ่มเอา
โอ้
ต่อครั้งนะครับ
ครับ
ค่าน้ำมันค่ายาค่า คนงานต่างๆจิปาถะเลย ตอนนี้ถ้าไม่ฉีดมันก็จะไม่ได้อย่างนี้หรอกครับมันก็คงจะเสียหมดนั่นแหละเพราะว่าฟ้าฝนไม่ค่อยดีด้วย มันจังหวะมันแรงพอดี
เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2563 ครับที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนายสิริรัตน์ชุมอุปการผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยนางสุกัญญาชุมอุปการนายกเหล่ากาชาดและนายณรงค์ศักดิ์หอมมาลัยปลัดจังหวัดพิจิตรร่วมกันรับมอบน้ำดื่มจากตัวแทนบริษัทอัครารีซอร์เสจำกัดมหาชนจำนวน100 โหล 1,200 ขวดในโครงการอัคราปันน้ำใจมอบน้ำดื่มให้กับชุมชนสนับสนุนโครงการตู้ปันสุขเพื่อให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 รับไปอุปโภคบริโภคเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนสำหรับน้ำดื่มที่ทางบริษัทนำมามอบให้นั้นเป็นน้ำดื่มที่สะอาดผ่านมาตรฐานจากกรมอนามัยโดยวิสาหกิจชุมชนเทพนิมิตรบ้านเขาดินหมู่ที่ 3 ตำบลเขาเจ็ดลูกอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรหลังจากนั้นผู้ว่าราชการและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรนำน้ำดื่มที่รับมอบนำไปไว้ที่ตู้ปันสุขเพื่อมอบให้กับชาวบ้านที่มารอรับของบริเวณตู้ปันสุขด้านข้างของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรรวมถึงจะนำไปเติมในตู้ปันสุขตามอำเภอต่างๆต่อไป
ซื้อยามาฮ่าฟินวันนี้รับประกันทั้งคัน 5 ปี ไม่จำกัดระยะทางข้อเสนอฟินขนาดนี้เป็นใครก็ต้องรีบ วันนี้ถึง 30 มิถุนายน 2563 ยามาฮ่าฟินฟินกว่าก็โดนกว่า
เฮ้ยจริงดิ
โอ้
ว้าว มีแบบนี้ด้วยเหรอ เฮ้ยดีอ่ะ
ครับ ตลาดเกษตรกรเปิดออนไลน์แล้ว เกษตรกรจริงๆ ทุกสิ่งปลอดภัย เพียงคุณสั่ง เราพร้อมส่ง
พ่อแม่ลูกปู่ย่าตายายอยู่บ้านมีสิทธิ์ติดโควิดจากคุณ ถ้าคุณกลับจากจังหวัดที่มีเชื้อโควิดทำงานประชุมกินข้าวกับคนที่ติดเชื้อโควิดเป็นหวัดเจ็บคอไอมีไข้อย่าเข้าใกล้คนที่คุณรัก คุณอาจฆ่าคนที่คุณรักโดยไม่รู้ตัว แยกตัวเองเก็บตัวอยู่คนเดียวทันทีโควิดซ่อนตัวอยู่ทุกพื้นที่เสี่ยงคุณอาจไม่ติดหรือติดคุณไม่รู้ขยับขาออกห่างโควิดไม่มีขาฆ่าคนที่คุณรักได้ด้วยขาคุณ
เริ่มต้นครั้งแรกก็ป้าคนเดียวค่ะ ป้าจะ ไปเอาพันธุ์มาจากวังยางค่ะ รู้จักกับหลวงพ่อที่วัดป่าเนินสวรรค์แกบอกว่ารายได้ดีนะโยมไปดูไหมเขาชวนไปดูงานก็ไปดูมาก็ดีก็เลย ลองทำดูก็ไปเอาพันธุ์จากเขา เริ่มแรกก็ เลี้ยงมาครั้งแรกก็ลังหนึ่งทีนี้ก็ เพิ่มออกมาเรื่อย2 ลัง 3 ลังรายได้ดีเนาะ พวกลูกกลุ่มเขาก็ไม่มีรายได้กันจากหลังทำไร่ทำนากันนะคะก็เลยหารายได้เพิ่มพิเศษบรรดากลุ่มแม่บ้านด้วยกันนะคะ ตอนนั้นป้าเลี้ยงคนเดียวใช่ไหมคะ ก็ขาดทุนไม่ค่อยมากป้าก็ขยายได้หน่อยเดียว ทีนี้ก็พอมารวมกลุ่มป้าก็คิดหาทุนทาง นี้ค่ะ มาต่อยอดมาขยายซื้ออุปกรณ์วัตถุดิบจากรังไข่มั่ง ขันวางไข่มั่งถาดอาหารมั่ง ลังที่จะต่อเติมอีกมั่งนะคะ เราก็มีเงินหมุนเวียนซื้อพวกอาหารนะคะเราไม่ต้องไป เอาจากตลาดมาแบบเอาเงินเซ็นเข้ามาพอเรามีเงินหมุนซื้อเองก็มั่นคงขึ้น ก็พอใจตรงที่ว่าเรามีทุนมาซื้ออุปกรณ์วัตถุดิบ ขยายรายได้เราจะได้ไม่ ต้องเดือดร้อนที่ว่าจะต้องไปหยิบยืม ในทุนทางนอก ค่ะ ตัวนี้เราก็สร้าง รายได้ให้เรา เข้มแข็งขึ้นแล้ว ไอ การที่ว่าเราไปกู้ยืมพวกนายทุนมันก็ดอกแพงใช่ไหมคะ พอได้ตัวนี้มารู้สึกว่า ทางกลุ่มเราก็ดีขึ้นค่ะ ทีนี้ ที่ป้าไป ประชุมที่จังหวัดเขาบอกว่าจะทำเป็นจิ้งหรีดอบแห้งนะป้าอยากได้ออกส่งนอก <laughs> ป้าอยากได้ตัวนั้นเพราะว่ามันจะเพิ่มรายได้ให้เราขึ้นมากกว่าเดิม คืออย่างเป็นอาหารเนี่ยตอนนี้ก็คือทอด บางครั้งก็ยำ บางครั้งก็ ตำน้ำพริกก็ได้ เนี่ยยำก็อร่อยตรงเนี้ยเราก็จะได้ขยายต่อว่า ของเรามีความสามารถส่งนอกได้แล้วนะอย่างเงี้ย
ในส่วนของคุณป้าจักรทรนะคะ เราเห็นวิธีการทำงานของเขานะคะ วิธีการรวมกลุ่มของเขา เราเชื่อมั่นว่ากลุ่มนี้สามารถมีศักยภาพที่สามารถที่จะกู้เงินแล้วก็มาทำกิจกรรม หรือกิจการที่เขาต้องการก็คือเลี้ยงจิ้งหรีดเนี่ยเราพอเห็นความสามารถของเขาแล้ว ตอนแรกจะเป็นเลี้ยงแค่กระบะสองกระบะ ซึ่งเขามีเลี้ยงตามกำลังทุนของเขา ในส่วนของกองทุนบทบาทสตรีสามารถมาหยิบยื่นโอกาสให้แก่เขาในเรื่องของทุนนะคะเขาก็สามารถเพิ่มการเลี้ยงขึ้นในจำนวนที่เยอะขึ้นกระบะที่เยอะขึ้นนะคะ ในส่วนของการตลาดก็ยังไปได้ดีค่ะ
ครับในฐานะสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวังโป่งนะครับเป็นคนรับผิดชอบในเรื่องของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับอำเภอวังโป่งเป็นอำเภอที่ไม่ใหญ่นะครับเป็นอำเภอที่ห่างไกลจากอำเภออื่นห่างไกลจากจังหวัด ชาวอำเภอวังโป่งเนี่ยส่วนใหญ่จะน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตโดยเฉพาะกิจกรรมในเรื่องของกิจกรรมลดรายจ่ายเป็นหลักนะครับเพราะเข้าใจในเรื่องกิจกรรมลดรายจ่ายแล้วเนี่ย กลุ่มนะครับกลุ่มกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปนึกถึงในเรื่องของการเพิ่มรายได้นะครับจึงจัดตั้งกลุ่มต่างๆนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับกลุ่มเลี้ยงจิ้งหรีดกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่เห็นได้ชัดว่า จะมีกระบวนการในเรื่องของการสร้างแหล่งอาหารให้มั่นคงนะครับสร้างอาชีพให้มั่นคงสร้างรายได้ให้มั่นคง กลุ่มนี้ค่อนข้างที่จะมั่นคงแล้วซึ่งจะเป็นต้นแบบให้กับกลุ่มอื่น